สวัสดีครับ Entertainment Now มาแล้วนะครับ มาพบกับผมญี่ปุ่นครับ ในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญถึง 2 ท่านเลยทีเดียวนะฮะ อย่างพี่ซาร่าโฮเลอร์แล้วก็แอชจอร์แดนนะฮะ ซึ่งทั้งคู่ครับจะมาพูดถึงซิงเกิลเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Tigerz นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับว่าซิงเกิลเพลงนี้มีความพิเศษยังไงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too.
Run away from a tiger in the jungle, in the well with the snake and his thunder, holding root in the wall in the jungle, hanging there with my honey. Run away from a tiger in the jungle, in the well with the snake and his thunder, holding root in the wall in the jungle, hanging there with my honey.
ไปมายังไงถึงได้ร่วมงานคุณแอชจอร์แดนแบบนี้ฮะ
ค่ะ ถ้าเกิดหลาย ๆ คนที่ได้ตามข่าวนะคะ ก็จะรู้ว่ามันเกิดจากความบังเอิญ
อืม
ในวันที่เราแบบเดินมาเจอกันโดยบังเอิญ แล้วเขาก็เข้ามาทักเราด้วยความที่ลุคเราอาจจะดูเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นเลยอะฮะ
ใช่ อย่างนั้นเลยง่าย
โอ
ๆ that easy เขาก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของเพลง
้
เพราะตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นนักร้องมาก่อน
อืม
แล้วเราจนได้แชร์ว่าโอเคเราเคยไปร้องเพลง เคยไปเดบิวต์ที่ประเทศจีนมาก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งไหม
อืม
เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของเขาที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินนักร้องหลาย
อืม
ๆ คนจากอเมริกา
ครับ
แล้วก็ทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์หลาย ๆ คน ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจที่มาจุดไฟให้เรากลับมาทำงานเพลงอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ให้มันมีไฟในใจอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเหมือนแบบกลับไปเป็น18อีกรอบหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> Now Ash, I would like to like what have you been doing before meeting with Sarah and work with her?
ใช่มันก็เลย ใช่กลับมาเป็น 18 อีกรอบ
Before I was meeting with Sarah, I was like living life.
Uh-huh.
I was like under a palm tree somewhere on a beach
Oh really? Oh, that sounds nice.
with a coconut in my mouth and sunglasses on.
In Thailand?
Yeah, and then she just popped out of nowhere and it's like, it's time to get to work. And then
<laughs>
everything, I was like, who are you, lady?
เออ
<chuckles>
No, yeah, I was working in Bangkok, working online and working overseas. And so, yeah, just making music.
Yeah. Alright. พี่ซาร่าครับอยากให้พูดถึงเพลงซิงเกิลนี้หน่อยนะครับ Tigerz ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
Tiger with the Z
คือด้วยความเป็นตัวอักษร C ดูเป็นแบบอักษรที่มีแบบพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรโดยที่เขาไปฟังเกี่ยวกับเรื่องของคำเปรียบเทียบในเชิงพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับชีวิตของคนที่ว่าต้องหาความสุข
อา อืม ครับ
จากสิ่งรอบๆตัวที่มันทุกข์หนักหนาให้เจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาเป็นเนื้อเพลงแล้วพอมันเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บมันก็เกิดความแปลกใหม่มากขึ้นเหมือนกับเราเอาเรื่องราวของความเป็นไทยอะไปโชว์ให้กับคนต่างชาติได้เข้าใจด้วย
ครับ อืม อืม อา
ในขณะเดียวกันด้วยความที่เป็นซิงเกิลแรกเราก็เลยอยากจะทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยให้เข้าถึงคนไทยแต่ไม่ได้ว่าทั้งไทยทั้งเพลง
ครับ อืม
แต่ว่าก็จะเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่เราเลือกมาว่าโอเคช่วงจังหวะเนี้ยที่เราอยากจะแบบให้คนไทยได้ฟังแล้วเข้าใจแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจฮึกเหิมไปกับเพลง Tigerz อะไรอย่างงี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะคุณแอชก็เข้ามาแรปกับเพลงนี้ด้วย
อ๋อโอเค
Never let go. You gotta figure out which way to go. When they try to push you, never let them push you low. 'Cause you gotta move on your time, that's all we know.
Ash, I want you to describe like what kind of genre this single is.
It's an Afrobeat record.
Afrobeat?
Yeah.
Uh-huh. Can you describe more?
Afrobeat is like big drums, percussions,
Uh-huh.
synthy, colorful synths, ARPy sounds. It's lush, it's feel good, it's inspiring, it's motivational, and what we love about Afrobeat music is that it allows you to tell a story.
Oh. Mm-hmm.
And I think that's, the song was inspired by a story, a Buddhist parable, actually. So this was like the perfect vibe.
Yeah.
She came up with it and took it away. It was a beautiful thing.
Yeah, I heard it and I love it too.
Thank you.
Yeah, it makes me want to go to the beach, to the jungle.
เออใช่
Exactly.
Yeah, like that. Like I want to chill.
ใช่ ใช่
Exactly.
ใช
Yeah.
Yeah, it's kind of really feel good.
่ ใช่ใช่
It's very vibey. Yeah.
and also like it's lift up ด้วย แบบมันให้แรงบันดาลใจแล้วก็ตอนที่เราทำเพลงอ่ะเขาก็จะแบบให้
Yeah, exactly.
inspire ว่าลองมองออกไปที่ถนนน่ะมันยังมีคนที่แบบติดอยู่ในรถหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายหรือว่ายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเราใส่
Mm. Mm, mm.
moment ดีๆลงไปในเพลงเนี้ยเพื่ออย่างน้อยถ้าเกิดเขาอยู่ในช่วงแบบ
อืม
down หรือช่วงผิดหวังหรือช่วงท้อหรือไม่มีกำลังใจก็ให้เขาเปิดฟังเพลงนี้แล้วให้เขารู้สึกดีไปกับเราเหมือนที่เราได้ทำเพลงนี้แล้วเรารู้สึกดีไปกับมัน
อืม อาเป็นการแบบคืนสู่ผู้ฟังให้กับสังคมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอา
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
โอเคเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับให้พี่ซาร่าเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ฝากพวกเราค่ะ Jungle City ละกันสำหรับเพลงต่อๆไปที่กำลังจะออกมาแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลตัวใหม่มานะคะฝาก Jungle City ฝากซิงเกิล Tigerz ด้วยรอติดตามผลงานใหม่ๆที่เต็มใจทำให้ทุกคนแล้วก็ทำให้กับความสุขของคนที่รักศิลปะในเรื่องของเสียงเพลงให้เกิดขึ้นแน่นอน
นี่นะครับก็จากใจคนทำเพลงที่มีความรักในเสียงเพลงคนหนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
Now Ash, do you have anything to say to Thai fans?
Yes, first of all, love the music. Shout out to some of my favorite artists outside of Sarah, she's killing the game right now. She has some really great music coming up. And just keep putting your heart and your passion into the music. And if you ever see me around, show me some daps and pounds. Hit me up, you know?
Okay, thank you so much.
Sure.
วันนี้ขอบคุณพี่ซาร่าแล้วก็ thank you so much, Ash.
ค่ะ
Nice to meet you too นะครับขอบคุณนะ
Thank you.
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของ Entertainment Now หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
Hanging there with my honey. Run away from a tiger in the jungle. Run away with a snake and his thunder. Holding root in the wall in the jungle. Hanging there with my honey.
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ